ข่าวด่วนครับทุกคน เกิดอะไรขึ้นครับกับรถของพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์ครับ เรียกได้ว่าทำเอาหลายคนเนี่ยเป็นห่วงและก็โฟกัสผิดจุดนะครับสำหรับวันนี้ครับทุกคนต้องบอกว่าทางด้านพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์ได้มีการโพสต์รูปรถตู้นะครับเหมือนกับโดนชนท้ายครับหรือถอยชนอะไรสักอย่างหนึ่งครับทุกคน และพ่อกานต์ชัยครับก็ได้เขียนข้อความเอาไว้บอกว่า นักรบย่อมมีบาดแผล งวดนี้ต้องมาแล้ว 36 นะครับ นี่คือพ่อกานต์ชัยได้โพสต์เอาไว้ครับทุกคนด้วยความที่พ่อกานต์ชัยเนี่ยเป็นคนติดตลกเนาะไม่ว่าจะเจออะไรก็แล้วแต่เนี่ยพ่อกานต์ชัยก็มองเป็นเรื่องที่แบบไม่ได้ซีเรียสไปซะหมดนะครับแฟนคลับ FC ครับก็เข้าไปให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามนะครับและเข้าไปสอบถามทางด้านพ่อกานต์ชัยนะว่ารถของพ่อเนี่ยไปโดนอะไรมาไปชนอะไรมาหรือว่าไปโดนชน หรือถอยชนอะไรหรือเปล่านะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นห่วงเหมือนกันนะครับเป็นห่วงพ่อเหมือนกันเพราะว่านะดีแล้วที่ไม่ได้เป็นอะไรมากนั่นเองครับทุกคนก็ถือว่าเจิมป้ายแดงก็แล้วกันนะครับสำหรับป้ายแดงของพ่อกานต์ชัยครับทุกคนเรียกได้ว่ารอบที่แล้วเนี่ยโอ้โหเต็มๆเลยนะครับสำหรับ 30 นะครับพ่อกานต์ชัยเนี่ยก็โดนไปหลายใบเหมือนกันนะครับและรอบนี้ครับทุกคนนะอุ้มอิมก็เอาทะเบียนรถของพ่อกานต์ชัยเนี่ยมาฝากทุกคนเลยนะครับกไก่3360 ขอนแก่นครับทุกคน ซึ่งพ่อกานต์ชัยครับก็ได้ให้โชคแฟนคลับเนี่ยหลายครั้งต่อหลายครั้งแล้วนะครับและทุกครั้งที่พ่อกานต์ชัยโพสต์เนี่ยก็เรียบร้อยครับเรียบร้อยคือถูกเรียบร้อยไม่ใช่กินนะนะครับทุกคนก็ลองไปรุ้นดูนะครับแฟนๆหลายคนเนี่ยก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นบอกว่า โอ้โหซื้อไว้แล้วครับซื้อไว้แล้วพ่อกานต์ชัยนะครับบางคนก็บอกว่าตามพ่อกานต์ชัยไปถอยเองหรือว่ามีคนมาถอยชนเนาะจะปังหรอวะงวดนี้นะครับทุกคนซึ่งต้องบอกว่าเราไม่มีคลิปวิดีโอเนาะทุกคนเราไม่มีคลิปวิดีโอที่แบบว่า พ่อได้ถ่ายเอาไว้ในช่วงรถเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ให้พ่อเนี่ยออกมาบอกเองก็แล้วกันครับทุกคนซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นแฟนคลับก็เป็นห่วงเพราะว่าถ้าเกิดว่าโดนชนถูกไหมฮะโดนชนเนี่ยก็จะได้แบบเรียกคู่กรณีมาแล้วก็เรียกประกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนแต่ว่าถ้าถอยชนเนี่ยประกันก็น่าจะรับเคลมแหละเนาะสำหรับรถป้ายแดงของพ่อกานต์ชัยนะครับซึ่งต้องบอกว่าเมื่อคืนนี้พ่อเนี่ยก็เต็มที่จริงๆ กับงานวันเกิดของลูกสาวอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะครับก็มีการมอบมาลัยแสนให้กับอุ๋งอิงนะครับทุกคนกลางสายฝนกันเลยทีเดียวสำหรับเมื่อคืนนี้นะครับพ่อก็เต็มที่จริงๆแล้วก็ที่สำคัญก็คือรถตู้คันนี้เนี่ยครับทุกคนเนาะพ่อเนี่ยขับไปบ้านน้องด้วยนะครับนะแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นวันเกิดของอุ๋งอิงด้วยคือโดนชนในวันเกิดของอุ๋งอิงครับทุกคน18วันที่18นะครับหลายคนก็เน้นและสำหรับ18แล้วก็ ในเรื่องของพศเกิดของน้องอุ๋งอิงใช่ไหมครับทุกคนนะแล้วรถของพ่อกานต์ชัยก็มาเกิดอุบัติเหตุอีกนะครับหลายคนก็ไปโฟกัสนะครับในรถของพ่อนั่นเองครับทุกคนอย่างที่บอกครับว่าเมื่อคืนนี้ครับทุกคนรถเนี่ยแล้วก็ถนนแคบมากๆเลยนะอย่างที่อุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยได้มีการบอกกับทุกคนว่าโอ้โหนึกว่างานกาชาดนะครับนึกว่างานจังหวัดคือรถเนี่ยเยอะมากๆรวมถึงรถแฟนคลับ FC นะครับที่ทยอยกันไปแบบอย่างล้นหลามกันเลยทีเดียวนะครับอาจจะมีการแบบว่านะชิดกันหรือว่าจอดชิดกันแล้วก็มีการชนท้ายกันหรือเปล่าอันนี้อุ้มอิ้มก็ไม่แน่ใจนะครับทุกคนเนาะเป็นแบบว่าเป็นแบบยุบเลยอ่ะนะทุกคนอุ้มอิ้มคิดว่าน่าจะเป็นการถอยชนแหละนะครับทุกคนนะเราพอเรามองแล้วเนี่ยเรารู้เลยว่าน่าจะเป็นการถอยชนหรือไม่ก็คันหน้ามาชนนะครับทุกคนเพราะว่าเมื่อคืนนี้อย่างที่บอกว่าโอ้โหสนุกสนานม่วนกันมากๆเลยนะครับที่งานวันเกิดของอุ๋งอิงนะพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับหลายคนเนี่ยก็คือเต้นจนแบบ เราได้เห็นบรรยากาศแล้วเราก็รู้สึกว่าไม่มีใครยอมใครจริงๆนะครับแม้กระทั่งพ่อเอก แม่หน่อยนะครับแล้วก็เหล่าบรรดาทีมบ้านฮักก็คือเต้นกันสุดๆจริงๆสำหรับเมื่อคืนนี้ครับทุกคนได้ดูบรรยากาศไปแล้วอิมก็ติดตามตลอดเลยนะครับเนาะทั้งบรรยากาศบนเวทีแล้วก็บรรยากาศด้านล่างเวทีนะครับก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมากๆสำหรับเมื่อคืนนี้ก็ขอให้ทุกคนนะครับ ที่กำลังเดินทางกลับในวันนี้นะครับสำหรับพ่อพ่อแม่แม่ FC นะครับก็ขอให้เดินทางด้วยความสวัสดิภาพนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการเดินทางเนี่ยเช็คสภาพรถดีๆนะครับแล้วก็ดูแลตัวเองดีๆด้วยเพราะว่าอย่างที่บอกเมื่อคืนนี้ทุกคนแบบเต็มที่จริงๆนะครับแล้วก็ถ้าไม่ไหวจริงๆก็นอนพักบ้านอีหลาน้อยบ้านอุ๋งอิงก่อนแล้วค่อยเดินทางกลับเนาะบางคนก็บินมาก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับก็ถือว่าโอ้โหงานวันเกิดครั้งนี้เป็นครั้งที่แบบยิ่งใหญ่สุดๆจริงๆนะครับทุกคน เรียกได้ว่าไม่ว่าจะฝนตกขนาดไหนพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนก็เต็มที่จริงๆอ่ะเต้นตากฝนกันเลยทีเดียวนะครับก็ดูแลสุขภาพกันด้วยเนาะเมื่อคืนนี้เราเห็นบรรยากาศแล้วโอ้โหทั้งดินโคลนทั้งอะไรก็แล้วแต่คือเยอะมากๆจริงๆนะกับการที่แบบว่าพ่อพ่อแม่แม่เนี่ยนะครับได้ไปให้กำลังใจน้องนะด้านหน้าเวทีทำเอาอุ๋งอิงคือกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่จริงๆนะครับแล้วก็วินาทีที่น้องรับมาลัยเนี่ยวินาทีที่ทางด้านพ่อกานต์ชัยเนี่ยนะครับได้ไปมอบมาลัยเนาะให้กับน้องอุ๋งอิงนะครับทุกคนก็ถือว่าเป็น บรรยากาศที่น่ารักแล้วก็อบอุ่นนะครับเนาะโอ้โหและต่อพ่อกานต์ชัยแบบว่าโอ้โหลงคลิปวิดีโอเมื่อวานนี้เนี่ยพ่อกานต์ชัยบอกว่าลงไป35คลิปความขยันไม่มีขีดจำกัดถ่าย YouTube 1 วัน 1ถ่าย YouTube 1 วันนะครับ 1,200,000 วิวขนลุกนะครับเนาะทุกคนเดี๋ยวมิ้มไปแชร์ก่อน นะครับคือแบบ ตาลายอ่ะเมื่อวานนี้ถ้าใครได้ดูช่องพ่อกานต์ชัยนะแล้วมีหลายช่องมากๆรวมถึงยูทูบเบอร์ที่เล่าข่าวเหมือนอุ้มอิ่มอีกคือรายงานข่าวกันทั้งวันทั้งคืนเลยนะเมื่อคืนนี้แล้วก็แฟนคลับ FC เนี่ยคือดูทุกสถานการณ์จริงๆอ่ะเวลาที่แบบมีกิจกรรมที่บ้านน้องครับทุกคนแฟนคลับก็จะอยากดูช่องนั้นช่องนี้หลายๆมุมใช่ไหมครับว่าใครเนี่ยไปหาอุ๋งอิงบ้างว่ามีสถานการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างที่บ้านน้องนะครับแฟนๆเนี่ยนะครับทุกคนก็ตามไปให้กำลังใจกันแบบโอ้โหนะครับทุกๆช่องเลยเรียกได้ว่าเมื่อวานนี้ใครที่เดินทางไปบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับก็ถือว่า หลายคนนะครับ ได้แบบโอ้โหยอดวิวนะแฟนคลับ FC ที่ มีการเข้าไปดูอ่ะนะครับเข้าไปดูบ้านน้องหรือว่าเข้าไป ร่วมงานบ้านน้องอย่างช่องของย่าสุภาพเองเมื่อวานนี้ก็คือโอ้โหยอดวิวถล่มทลายเหมือนกันนะครับเนาะก็ถือว่าปังสุดๆนะครับนะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับอุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับเป็นกำลังใจนะครับให้กับทางด้าน FC แฟนคลับนะครับของน้องทุกคนด้วยก็แล้วกันเนาะที่เดินทางไปวันนี้ก็ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยแล้วก็ขอให้ดูแลรถเช็ครถตัวเองดีๆก่อนนะครับทุกคนก่อนออกจากบ้านเช็ครถว่าบุบตรงไหนหรือเปล่าเพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็โอ้โหคนจอดรถแบบแน่นจริงๆนะครับและอย่างพ่อกานต์ชัยแบบนี้อุ้มว่าน่าจะไปเบียดหรือว่าไปมีการขับชนกันแหละนะหรือว่าถอยชนคือถ้าถอยชนก็น่าจะถอยชนรถคันข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่านะครับทุกคนเนาะก็เป็นกำลังใจนะครับให้ทางพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์ด้วยกันแล้วกันแล้วก็ต้องบอกว่าโหเมื่อคืนนี้ก็มีทางด้านหมอลำเพชรลำเพลินอย่างพี่รถเมย์นะครับกรกนกอ่อนนามวงศานะครับก็เข้าไปให้กำลังใจน้องเหมือนกันนะครับย่าสุภาพป๋าอำนาจไปกันเยอะมากๆเลยนะครับทุกคน นะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์นะเป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะครับขอให้ทุกคนเฮงๆนะครับกับทะเบียนรถพ่อกานต์ชัยนะครับ